สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตามหานักเตะแล้วกันนะครับผม วันนี้จะเป็นนักสืบเชอร์ล็อกโฮมหรือว่านักสืบโคนันอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะมาตามหานักเตะที่เราจะเลือกหรือแลกนะครับ หรือว่าไม่แลกนั่นเองครับ จะไปดูกันทั้ง3 ID ว่าจะได้นักเตะคนไหนแล้วก็ไปลุ้นกันครับว่านักเตะคนนั้นจะเป็นชื่ออะไรนะครับ ว่าไปแล้วไปชมกันเลยดีกว่าไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
ก็อยู่ตรงนี้ครับผมเป็นเสาะหาดาวเด่นนะฮะกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูตรงนี้กันดีกว่า เชื่อว่าใครหลายคนก็น่าจะเปิดไปแล้วล่ะนะครับนะ น่าจะได้ของดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับนะบางคนก็อาจจะได้ของที่สามารถที่จะ ขายได้หลายพันเลยนะครับ หรือบางคนก็อาจจะขายไม่ได้นะครับตรงต่อเวลาพิเศษตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ อีเวนต์นะครับผม เสาะหาดาวเด่นตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งเขาก็จะบอกเลยนะว่า แขนตรงไหนขาตรงไหนเขาคือนักเตะคนไหนนะ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ปิดไปเลย อ้าว อ๋ออันนี้ของเมื่อวานนะครับอันนี้ของเมื่อวานอันนี้เป็น ID รองนะครับผม ตอนนี้มีแต้มอยู่ที่ 9,250 นะครับเชื่อว่าเดี๋ยวเปิดไว้ก่อนนะครับถ้าดีเราก็แลกนะครับคือ มีอะไรตรงนี้ไว้รออยู่นะครับ เราแรกเปิดฟรีก่อน เช็คก่อน สิ่งที่เราต้องการ OVR 10 110 ถ้า ID นี้114 ขึ้นไป 113 ขึ้นไปแล้วกันครับขอดูตำแหน่งก่อนถ้าตำแหน่งดีก็แลกนะครับถ้าตำแหน่งไม่ดีก็ไม่แลกนะครับ เอาเป็นช่องนี้แล้วกันนะ เงียบๆดูฮะทุกคน เฮ้ยลิเวอร์พูล เอาว่าเอาเรื่องแล้วนะครับ เฮ้ย ทำไมมันแค่113เอง <laughs> เฮ้ยจะไปต่อดีหรือเปล่าเนี่ย refresh ได้ใน10มันต้องเปิดให้สุดนะฮะ โอเค รู้ว่าเป็นนักเตะลิเวอร์พูลครับ อยากดูไปอีกว่า มันจะขายได้หรือไม่ได้นะครับ ขอดูหน่อยสิตำแหน่งอะไร ขายได้หรือไม่ได้ฮึบ โอ้ขาย เฮ้ยตำแหน่ง LB มันก็จะเหลือใครอ่ะเหลือเคอร์เคส โรโบสันนะครับอ่ะเป็นลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับตำแหน่ง LB มันก็จะอยู่ประมาณนี้อ่ะ OVR เท่าไหร่ ต้องซื้อก่อน ฮึบ เอาเป็นช่องนี้แล้วกัน ครับเริ่ม โอ้ขายไม่ได้ทุกคน มาเริ่ม สืบกันดีกว่า โอ้แต่คำนี้ ขายไม่ได้ เอาละนะครับ เอางี้ดีกว่า เราต้องการ OVR แหละทุกคน ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการนะเพราะว่าตอนนี้มันเหลืออยู่3ตัวนี้แล้วนะครับ3ตัวนี้แหละถ้า OVR 113 คือแลกนะแลกเลย แต่ถ้าไม่ใช่ OVR 113 ก็ไม่แลกนะครับ อ่ะเปิดไป ขอ OVR รอบนี้ขอ OVR ขอดู OVR หน่อยอยาก113เถอะ113ไหม100เท่าไหร่ โอ้โห110อ่ะทุกคนต้อง เขาเรียกว่า เหลือตัวเดียวนะครับ refresh ครับผม refresh ดีกว่า ถู อ่ะ ไม่ได้นะไม่ได้นะเมื่อกี้นี้ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ฮะ ไม่ไหวจะเคลียร์นะเมื่อกี้นี้นะ striker โอ้โหโคตรกว้าง striker กว้างมาก ตรงนี้ตรงนี้ OVR ไหมโอ้ขายไม่ได้ครับทุกคน ก็ไม่ช่วยอะไรนะ <laughs> ขายไม่ได้ ดูต่อดูต่อ ตรงนี้ตรงนี้แล้วกัน OVR 115 ไปเลย ร้อยอะไร112เท่านั้นเองเหลือใคร โอ้โหขายไม่ได้อย่างนี้ก็ ไม่ได้แลกสักทีดิถ้างั้น <laughs> อู้ไม่ได้แลกสักทีอะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ โธ่ หายากจุง อึ๊บ OVR 112โอเค112อ่ะไงต่อ หรือจริงๆไม่น่าไปนะถ้า OVR 112ไม่น่าไปต่อนะทุกคน ทีนี้มาดูดีว่าขายได้หรือไม่ได้นะ เฮ้ยไอคอนว่ะ มันก็ยังอยู่ครบเลยนะนี่ ขายได้หรือไม่ได้นะ เพราะถ้าขายได้ก็ได้หลายร้อยอยู่นะนี่ ตรงนี้ตรงนี้ ขายได้ไหม ขายไม่ได้ครับทุกคนครับ โอ้โห ID นี้แบบ ไปต่อ โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เลยไม่ได้สักตัวครับทุกคนครับ มาเปิดถ้าเปิดมาได้115นี่คือจะไปต่อเลยนะ ไอคอนครับ ขอ115ขอ OVR 115เดี๋ยวไปแลกแต้มมาให้มีอยู่ OVR อะไร CDM CDM เหลือใครบ้างเฮ้ยอลองโซก็โอเคนะถ้าเป็น ชาบี้อลองโซนะครับ ขอ OVR 114 114 111เหลือใครอ่ะ ปะโถ ผู้การจะเอาแบบนักเตะนี่ก็ยากอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ตัวแบบกิจกรรมนี้เลยอ่ะ เสียไปเยอะแล้วนะ เอาใหม่ครับ จนกว่ามันจะได้จนกว่าจะได้ตัวดี OVR 115ไปเลย115ไปเลย LW เฮ้ยน่าสนใจว่ะ LW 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 ID นี้ ได้อยู่นะ แต่มีอาซาแล้วนี่ว่ะล่างนี้ เฮ้ย LW แบบนี้เหลือใครบ้าง จอห์นบานไม่นับหรอ จอห์นบานเป็นอยู่นะ LW แบบนี้จอห์นบานได้อยู่นะ ไม่เป็นไรครับ มา ร่องรอย ขายไม่ได้อีกแล้ว ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เหลือ OVR OVR 115 111ครับทุกคน ใครอ่ะ <laughs> กู โอ้ยกาวินโยเหรอ ID นี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยหมานว่ะ ไม่ค่อยจะหมานเลย สุดท้ายนะ ID นี้สุดท้ายนะคือดวงมันไม่ค่อยดีว่ะ ID นี้ดวงไม่ค่อยดีนะครับทุกคนครับ อาจจะ ต้องเปลี่ยน ID CB CB มา ลิเวอร์พูล CB ลิเวอร์พูล คาร์เลเกอร์ไปเลยเอ้ยทำไมมัน OVR มันน้อยจังวะ มันต้องเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาใหม่ดิ มันเกี่ยวกับตรงนี้ไหมทุกคน การ์ดแบบนี้มันธรรมดาแบบนี้ไหมหรือไงอะ ดูการ์ดมันดูแบบได้แค่สูงสุดคือ110นี่เหรอ ซื้อขายไม่ได้ครับ เหลือแค่ Virgil van Dijk อันนี้คืออยากรู้จริงๆนะ ว่ามันจะใช่ไหม คือแบบอย่างนี้คือมันสุดแล้วใช่ไหมคือคนเดียวเลยใช่ไหม Virgil van Dijk คนเดียวเลยใช่ไหม ใช่ แสดงว่ารู้แล้วรู้เทคนิคแหละนะครับก็คือ ตรงนี้แหละนะครับถ้ามันเปิดเหลือคนเดียวก็คือคนนี้แหละนะครับเหลือคนเดียวคนนี้เลย ดังนั้น ข้ามครับผม โอ้ คือ อยากจะได้ OVR 115 ให้มันรู้ๆไปเลยครับ ถ้าเปิดได้115นี่คือไม่เกี่ยงเลยนะ ขอ OVR ซื้อขายไม่ได้ครับ OVR มันจะอยู่ตรงไหน ขอ OVR 115 ลิเวอร์พูล เอาละ เอาฝั่งนี้ OVR 115 CDM เหลือใคร Endo โอ้พอแล้วนะ ไอ้นี้พอแล้วนะ พอแล้วนะครับ ไม่มีอะไรดีเลยนะ <laughs> ข้ามไปเลยดีกว่ามาที่ ID นี้ดีกว่า มา พอแล้วนะครับ พอกัน เปิดไปแบบ 5-6 รอบอ่ะไม่ได้สักที ต้องเอา ID นี้นะครับ ID นี้เป็น ID Full Liverpool นะครับ ดังนั้นถ้าเป็นนักเตะ Liverpool ก็โอเคเลยนะครับ มา เอาหน่อยหน่อย ขอดีๆหน่อยนะ รอบนี้ เมื่อกี้แบบโอ้โห ได้ตัวไม่ค่อยดีเลย มาฮะ เปิดฟรี ตรงไหนดี OVR อยู่ตรงไหน OVR อยู่ตรงไหน striker ครับทุกผม striker มีแค่นี้เหรอ ถ้างั้นก็ขอเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเลย ดูท่าแล้วไม่ใช่ละ นี่ ซื้อขายไม่ได้ <laughs> โอ้โห โอ้โคตรลำบากใจ เอาว่ะ เอาว่ะ มีลุ้นนะมีลุ้นนะทุกคน มีลุ้นนะในนี้เนี่ย ยิ่ง ID นี้เป็น ID ลิเวอร์พูลซะด้วยนะครับ คือถ้ามาแบบนี้คือถ้าเป็นลิเวอร์พูลนี่ แล้วคือขอ OVR ก่อนดีกว่า เอา OVR มาก่อนดีกว่า OVR มาก่อน OVR LW ว่ะ จอห์นบานไหมจอห์นบานไหมไม่ใช่เลยว่ะ เฮนรี่คีเวลโอ้มันเหลือ3ตัวนี้ว่ะทุกคน จอห์นบานก็ไม่น่าใช่อย่างนี้เหรอถ้างั้น <laughs> เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ ยังไม่โดนยังไม่โดนครับ เอาใหม่เอาใหม่ OVR มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยลิเวอร์พูล เอาละ ต้องไปต่อแล้วล่ะ ขายไม่ได้ครับผม เฮ้ย อาริสันก็ไม่แย่นะ LB เอาละ อีหลอบเดิมเฮ้ยแต่ถ้าได้โรเบอร์สันคือเอาเลยนะ ID นี้ถ้าได้โรเบอร์สันคือเอาครับ ขอ OVR ขอ OVR ขอ OVR OVR เท่าไหร่ โอ้110ว่ะคือเคสว่ะ ไม่ได้ไงมัน มีรีเซ่112อยู่ เหลือเท่าไหร่ฮะ18,000โอ้ ทีเดียวเอาอยู่เลย115ไปเลย CB นะครับทุกผม กาลเกอร์กาลเกอร์กาลเกอร์รออยู่ กาลเกอร์กาลเกอร์ แอป ขายไม่ได้ฮะ ลิเวอร์พูลเอาว่ะ โอ้ฟานได <laughs> โอ้ย อีกแล้วเหรอ เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่นะ โอ้ไม่ สมหวังเลยว่ะ ID นี้ ID 2แล้วเนี่ย สามาลิเวอร์พูลซาดิบดีสไตรเกอร์ครับ ดูทรงแล้วไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเนี่ย เอาอะใครอะ เหลือปีที่เขาอะ ดูแล้วมันไม่ค่อยดีว่ะสไตรเกอร์เรา ไม่เอาอะ ปีเตอร์เขายังไงก็เอามาก็ ไม่ใช้อยู่ดี เอาครับลิเวอร์พูลครับเปิดสวย เปิดสวยเปิดสวย ไหนขอดูดิ OVR OVR โอ้ซื้อขายไม่ได้ไม่ช่วยอะไรเลย RM ครับ โอ้เคียซ่ามีอยู่แล้วครับทุกคนครับ โอ้อ่ะสุดท้ายนะสุดท้ายนะถ้าไม่ได้จริงๆก็ อาจจะไป สุ่มเอาแต้มดีกว่านะครับถ้าไม่ได้จริงๆนะครับเอาเก็บตรงนี้ไว้ไปเอาแต้มดีกว่าวะ ถ้ามันไม่ดีจริงๆขนาดนั้น CAM CM ไม่มีลิเวอร์พูลหรอก ID นี้มันต้องการลิเวอร์พูล ใหม่ ฮึบ ไอคอนนะฮะเอ้ยไม่ใช่ฮีโร่อุ้ยคาแรคเกอร์รีเซ่อยู่ครบนะครับ อยู่ครบครับ GK ไปเลย GK GK ซื้อขายไม่ได้ครับ อ่ะจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ striker ครับผม เฮ้ย เหมือนตามที่บอกไปนะ เอาเขามาก็แทบจะไม่ได้ใช้อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะเปิดไป อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าคือใคร111โอ้โหมันก็มี3คนนะแต่สุดท้ายไม่เอาฮะอ่ะเอาเป็นว่า ID นี้นะครับ ไม่ได้ของ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอา10,000ไป แลก จิ๊กซอว์ดีกว่าโอ้โห2 ID ไม่ work เลยนะครับทุกคน ตั้งใจไว้แบบเห็นเขาแบบได้ของดีๆกันฮะ แต่ไม่นึกว่า เราจะดวงไม่ดีขนาดนี้ นี่เนี่ยเอาถูกตรงนี้ดีกว่า เพื่อความชัวร์ โอ้โห <laughs> หนักเกิน10เองเหรอ โหดเกิน หน่อยเฮ้ย60ก็ไม่แย่ไม่แย่60ถือว่าเท่าทุนอยู่นะ สุดท้ายมา เป็น101พอดีนะครับ โอเค สมทบไปเฮียเจิดนะครับ ID นี้ฟอลเลอร์โน23นะครับสรุปไม่ได้ของนะครับ ID นี้ไม่ได้ของ โอ้ แย่จัง อีก300อีก300เอาเฮียเจิด ชู่ๆอีก300นะครับ มา ID สุดท้าย ID หลักของเรานะครับผม ID หลัก มา ถึงเวลา ID หลักแล้วนะครับ ไหนเอ่ย ฟินเดอร์จาคั่วของเรา ID นี้ 20,000รู้สึกจะเหลือแต้ม 20,000 นะฮะ ถ้ามัน ไม่ได้จริงๆจนถึง เกือบ 15,000อะไรเงี้ยครับเราก็จะไปเปิดหาแต้มนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเปิดหานักเตะก่อนแล้วกันครับ ไอ้ 34,000โอ้อยู่ยาวๆเลยครับทุกคน อยู่ยาวๆเลย ID นี้ ไปฮะ OVR ขอ OVR ก่อนเลยโอ้ซื้อขายไม่ได้ฮะ OVR ไอคอนฮะ เฮียเจอยังอยู่วะ เฮีย ถ้าได้เฮียมานี่คือแบบ จะเติมแพ็คเลย OVR เท่าไหร่ OVR เท่าไหร่110ครับเฮีย เฮียไม่อยู่แล้วครับผม <laughs> เหลือจอห์นบานกับเวลอนนะโอ้ หนักเลย เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้มันขี่ตั๋วเขาบอกมามันจะไหน ตามดวงติ เอาวะฮีโร่ยังอยู่นะคาราเกอร์ ลีเซ่แต่ลีเซ่มีแล้วว่ะ อยากได้คาราเกอร์มากกว่า อยากได้คาราเกอร์กับดูเด็กซ์ โอ้โหซื้อขายไม่ได้ฮะ นี่แล้วกัน CAM โอ้โหเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้เอาบลงเลยเด้อ OVR 113ทุกคน เมื่อกี้นี้ เอาใหม่ใหม่ ปะโจ115มา115 115ไม่ได้ครับ เริ่มหัวร้อนแล้วฮะ คือมันไม่ได้นักเตะสักทีว่ะ นักเตะไม่โดนใจ CM เอาว่ะนี่เจอยังอยู่นี่เจอยังอยู่ ขอเจอลาดขอเจอลาด ขอเจอลาดเถอะ ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลไปเลย เฮ้ยเฮียเจอไม่อยู่แล้วว่ะ เหลือเดอะเขา จริงๆมันไม่ควรจะไปต่อแล้วนะมันเหลือแค่ตัวพวกนี้นะครับ110เจ็ดตู้ แพ็คที่2 <laughs> โอ้ยหนักเกิน โอ้ นะ ขอ OVR เลย RW ครับทุกคนครับ เอาว่ะ RW ทำไมไม่เป็นฟิโก้ เฮ้ยอียิปต์ว่าโมซาร่าแน่นอน โอ้111เพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่เอาไม่เอา สุดท้ายสุดท้ายทุกคนโอ้โห ไม่ไหวเลยนะ ตามดวงจริงๆคือคนที่ได้115คือต้องดวงดีขนาดไหนวะเนี่ย เห็นเขาเปิดกันได้นึกว่าจะได้ง่ายครับไม่ใช่นะ ยากอยู่เหมือนกันนะ ยากอยู่นะ CM เอาเฮียเจิดเฮียเจิด ขอเถอะ เฮีย ขอให้ผมสมหวังบ้างเฮีย115มาเลย115 100ซื้อขายไม่ได้ โอ้ กินข้าวอีหลีวะ กินแต้มข้าวอีหลี 115 OVR 115 115 113เหลือใคร อุ้ยเหลือเยอะอยู่นะ แล้วมีแต่ตัวดีๆด้วยนะ แต่คือแบบ ถ้ามา ID ถ้ามาแบบนี้ ID รองเนี่ยเอาทุกคนเลยนะ เนี่ยชไว้โอ้โหดีทุกคนทุกคน ดีจริงๆดีทุกคนเลยนะ เอาไงดี ถ้างั้นเดี๋ยว ถ้าจะบอกว่าเอาแลกพวกนี้เพื่อที่จะเอาไปได้12,000ก็ไม่ใช่เรื่องนะ แต่ดีทุกคนเลยนะนี่ดูดิ ใครก็ได้หมดเลยนะนี่เปิดอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะ เปิดให้ดูว่าเขาคือใครนะ สุดท้าย เปิดให้เขาให้ดูว่าเขาคือใครนะ จะได้ไม่ต้องลุ้นกันมาก โอ้โห บอกไม่ถูก บอกไม่ได้อีกนะครับ <laughs> เอ้ย ได้ตรงนี้แล้ว โอ้ย มันก็3คนนี้แหละ ไม่เบคแคมก็ชไวนี่ก็กุลิตนี่แหละ 3คนนี้แหละทุกคน ดีจริง อันนี้คือถือว่าดีนะ ถ้า ID ลองเมื่อกี้เปิดได้อันนี้คือเอาเลยนะครับ แต่อันนี้ ID หลัก มันต้องไป115แล้วนะครับ ดังนั้นไม่เอานะ สอบไม่ผ่าน โอ้ เลยไม่ได้แลกสักตัวเลยครับ ไม่เป็นไร เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ ตัวนี้เอาแต้ม เอาแต้ม ขอสัก450แต้ม ไปเลย150 150 ให้มา10มาฮะ150 150ไป150 150 20ถ้างั้น โอ้โห จะรั่วเลย สุดท้าย สุดท้าย อะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าวันนี้ ID นี้ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ โอ้โห50โอ้จะปวด 15,000 ได้50แต้มทุกคน หนักเกิน สุดท้าย สุดท้ายอ่ะ <laughs> มีสุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายครับ ไปลุ้นอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง คือแต้มมันเหลือ 16,000 แต้มมันเหลือ 16,000 ขออีกที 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 ฮะ อ้าว เปิดไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่รู้มันมีอะไรยังไงนะ เปิดไม่ได้แล้วนะ โอ้ย ไม่สมหวังเลยอะเมื่อกี้นี้เนี่ย แต่ได้ตัวดีอยู่นะเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้ครับ สอหาดาวเด่นนะครับ ก็ไปลุ้นของรางวัลกันแล้วกันเนาะ บางคนก็อาจจะสมหวัง บางคนก็อาจจะผิดหวังนะครับนะ ดังนั้นก็ สนุกสนุกกันนะครับ เป็นสีสันได้เปิดแพ็คเล่นๆครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ